ห้องสมุดประชาชนอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ขอรายงานผลการดำเนินงานไตรมาส สามถึงสี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้การบริหารงานของ นายสุรินทร์ คูณเมือง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอดงหลวง ดังนี้ ห้องสมุดประชาชนอำเภอดงหลวง มีบุคลากรจำนวนหนึ่งคนคือ นางสาวสุวนันท์ กิจอินทรีย์ บรรณารักษ์ห้องสมุด ข้อมูลพื้นฐานห้องสมุดประชาชนอำเภอดงหลวง ห้องสมุดประชาชนอำเภอดงหลวง ปัจจุบันตั้งอยู่ที่หมู่ สาม ตำบลดงหลวง อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รหัสไปรษณีย์ สี่เก้าหนึ่งสี่ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์สี่สองหกเก้าเจ็ดศูนย์สองศูนย์ การให้บริการ เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ให้บริการยืมคืนหนังสือ บริการห้องสมุดเคลื่อนที่ สำหรับบ้านหนังสือชุมชน มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านออนไลน์ ผ่านเฟซบุ๊กเพจ จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ แผนปฏิบัติงานห้องสมุดประชาชน ศึกษาข้อมูลกฎหมายระเบียบคำสั่ง และแนวทางที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการจัดทำแผนและเข้าร่วมประชุมเพื่อจัดทำแผนการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง ความสำเร็จของการปฏิบัติงาน การส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุด แผนปฏิบัติงานห้องสมุดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุด เป้าหมายจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม จำนวน สิบถึงสิบห้า คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความพึงพอใจในระดับมากขึ้นไปร้อยละ แปดสิบ มีการสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนระหว่างวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เคลื่อนที่ และร่วมกับเครือข่าย มีแผนการดำเนินงานการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ร่วมกับเครือข่าย เป้าหมายจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม จำนวน ยี่สิบถึงสามสิบ คนต่อครั้ง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความพึงพอใจในระดับมากขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบ กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอดงหลวง มีการสำรวจความต้องการหนังสือและสื่อที่ผู้ใช้บริการต้องการอ่าน เพื่อตรงกับความต้องการของผู้ใช้บริการ และยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ และเฟซบุ๊กห้องสมุดประชาชนอำเภอดงหลวง การดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดประชาชนอำเภอดงหลวง ดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน ร่วมกับครูกศน.ตำบล โดยการคัดเลือกหนังสือออกบริการที่บ้านหนังสือชุมชน หมุนเวียนเดือนละสองครั้ง และบริการหนังสือพิมพ์เก่าจากห้องสมุด จัดตั้งแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน และได้ดำเนินการส่งเสริมการอ่านผ่านบ้านหนังสือชุมชน โดยมีเจ้าของบ้านหรือประชาชนที่มีจิตอาสา เป็นผู้ดูแลทำความสะอาด สอบถามความต้องการของผู้ใช้บริการ และแจ้งครู กศน.ตำบล หรือบรรณารักษ์ เพื่อหมุนเวียนสื่อและนำสื่อที่ตรงตามความสนใจของผู้ใช้บริการ และประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านเฟซบุ๊กห้องสมุดประชาชนอำเภอดงหลวง และการดำเนินงานการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยมีตะกร้าความรู้ อาทิ หนังสือพิมพ์วารสารหมอชาวบ้าน หนังสือการเกษตรและใบความรู้ต่างๆ ประจำวันอังคาร ณ วัดโพธิ์ศรี การปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมโครงการชาวอำเภอดงหลวง ร้อยดวงใจ ถวายความจงรักภักดีประดิษฐ์ผีเสื้อ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา ณ ศาลาอยู่ดีมีสุข ที่ว่าการอำเภอดงหลวง ร่วมจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ โรงเรียนร่มเกล้า ปฏิบัติหน้าที่กรรมการกองกลางประจำสนามสอบการสอบปลายภาคเรียน ณ โรงเรียนดงหลวงวิทยา ศึกษาดูงานการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอคำชะอี ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ห้องสมุดอำเภอดงหลวงขอขอบคุณค่ะ